น่าจะเป็นรังแตนอะ เพราะเห็นบินอยู่
นี่อาหาร
ตัวแตน
สองตัว
กำลังจะเป็นแตน ลูกอ่อน เดี๋ยวถ่ายก่อน นี่อีกสองรัง
นี่ยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ปิด นี่วาง
ตอนนี้กำลังทำรังไม่มีลูก อันนี้ก็ยังมีตัวหนึ่งกำลังออกมาเลย จ้ะ